สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับ กับนำโชคพาเที่ยวพาชมครับ วันนี้นำโชคพามาเที่ยวมาชมบ้านพร้อมที่ดินครับ อ่าเนื้อที่ขนาดหนึ่งไร่ขนาดกำลังดีเลย เหมาะสำหรับทำไว้ไว้พักผ่อนนะบ้านสวนอ่าแล้วดูวิวบรรยากาศด้านหลังนี่นำโชคเปิดวิวภูเขาด้านหน้านี่เลย นี่บ้านหลังนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันนิดนึงอ่าตรงนี้ก็จะเป็นชุมชนอ่าย่อมๆนะครับผมมีแต่เพื่อนบ้านทั้งหมดเลย อ่าทางซ้ายทางขวานี่นะครับผมอ่าไม่เปี่ยวไม่เหงาครับตรงนี้นะ แล้วก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองด้วย อ่าที่แปลงนี้อยู่ด้านหน้านี่เลยนี่หมุดหมุดตรงนี้เลยนะ อ่าตรงนี้แล้วก็ยาวไปด้านหน้าติดถนนสองด้านนะ ไปถึงท้ายรถที่นำโชคจอดอยู่ อ่ายาวอยู่ที่สามสิบสองเมตรอ่าแล้วก็จากอ่าหมุดนี้นะยาวไปถึงรั้วเพื่อนบ้านอ่าตรงต้นกล้วยนู้นนะครับผมเดี๋ยวเราเดินไปดูกันอ่าก็ยาวอยู่ที่ห้าสิบสามแล้วด้านหลังก็อยู่ใกล้เคียงกันคือสามสิบสองขึ้นมาก็ประมาณห้าสิบสามอ่าอันนี้เป็นเพื่อนบ้านหน้าบ้านอ่าหน้าบ้านนี่หันไปทางทิศตะวันออกอ่าทางเข้าเข้าได้สองทางถ้าเข้าทางนี้อ่าทางนี้ก็จะเป็นทางอ่า ขอโทษนะครับเดี๋ยวไล่ทางนิดนึง อ่าทางทิศใต้อ่าด้านหลังจะเป็นทิศตะวันตก อ่าแล้วทางที่ติดทางอีกด้านหนึ่งทางเพื่อนบ้านนี่ก็จะเป็นทิศเหนือ อ่าบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านชั้นเดียวนี่ครับตามสภาพนี้เลยนะไม่มีคนอยู่อาศัยอ่าย้ายออกไปแล้วแล้วก็มีต้นไม้ให้บางส่วนอ่าพิเศษเลยมีบ่อน้ำให้ด้วยครับตรงนี้นะ อ่าไฟมีนี่ครับผมน้ำมีแต่ต้องขอใหม่เพราะว่าโดนตัดไปแล้วครับไม่ได้อยู่อาศัยมานาน อ่าหน้าที่ตรงนี้แล้วก็นี่ก็เป็นเพื่อนบ้าน อ่าก็ถือว่าใช้ชีวิตแบบชิวๆได้อ่ามีแต่เพื่อนบ้านนะแล้วก็เข้าออกสะดวกการเดินทางก็สะดวกเดี๋ยวเราคุยกันไปเรื่อยๆเราไปชมในบ้านกันก่อน นี่ครับผม ครับผมถนนที่ใช้เป็นถนนหลักอ่าเส้นนี้นะครับก็เป็นถนนหลวงชนบทสาย สี่ศูนย์หนึ่งหก อ่านี่ครับผมรถวิ่งกันเต็มเลยอ่าอ่าที่แปลงนี้ก็เข้าซอยนี้ไปครับอ่าซอยซอยใหญ่เลยเนาะอ่าแบบนี้เลยครับอ่าเข้าไปอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลแล้วทางซ้ายทางขวาส่วนใหญ่เป็นบ้านสวนอ่าเป็นบ้านสวนทั้งหมดเลยนี่นะครับผม แล้วอ่าทางด้านนี้ก็จะไปเชื่อมกับอ่าถนนหลวงแผ่นดินสายสามสองศูนย์แปด คือเส้นเนี้ยออกไปถึงเพชรเกษมเลยครับผมอ่าทางนี้นะเพชรเกษมแล้วก็ไปเชื่อมพลัดป่าหวายออกไปนี่ไปเชื่อมกับสามสองศูนย์แปดก็อยู่ที่แปดกิโลอ่าแล้วถ้าทางนี้ก็ไปเชื่อมกับ อ่าอำเภอจอมบึงนะอำเภอจอมบึงก็คือถนนหลวงแผ่นดินสายสามศูนย์แปดเจ็ดนะราชบุรีจอมบึงข้างหน้านี่เองประมาณสี่กิโลเองครับผมข้างหน้าก็จะมีตลาดอมยิ้มนะตลาดเทศบาลอ่าแล้วก็มีความสะดวกสบายส่วนนี้จะเป็นส่วนสวนบ้านสวนอย่างนี้เลยครับอ่าเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันด้านในอ่าที่แปลงนี้น่าอยู่ครับน่าอยู่ไปตามนำโชคมาครับ บ้านตัวนี้ก็พื้นที่ใช้สอยอยู่ประมาณแปดสิบสี่ตารางเมตร อ่านี่นะครับผมเป็นบ้านชั้นเดียวบ้านชนบทเราทั่วไป ครับผมแล้วก็ตรงนี้น้ำไม่ท่วมแน่นอนสูงกว่าระดับน้ำทะเลอย่างน้อยตรงนี้ก็แปดสิบกว่าเมตรขึ้นไปอ่า นี่นะครับผมหมุดอยู่ด้านหลังอ่าตรงต้นไผ่นั่นเลยเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน อ่าเรามาดูในบ้านกันก่อนแล้วเดินเที่ยวอ่าเป็นบ้านชนบททั่วไปครับอยู่อาศัยได้บ้านสภาพอย่างโอเคอยู่อ่าไม่ต้องซ่อมแซมอะไรเลยเพียงแต่เพิ่มเติมอ่าอาจจะตีฝ้าปูกระเบื้องอะไรประมาณนั้นนี่ครับผมจะมืดนิดนึงอ่านี่คือภายในบ้านอ่าเป็นห้องโล่งอ่าสองห้องน้ำอ่านี่ครับผมอ่า แล้วเราก็ อ่ามาดูทางห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวอ่าทำเป็นครัวไว้ แล้วก็ห้องน้ำนี่จะมีไว้สองห้องอ่าอันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำอ่าห้องขับถ่าย อ่าแล้วนี่ก็ประตูหลังบ้านก็จะมีมะนาวอ่ามะนาวต้นใหญ่ไว้เลยหนึ่งต้นนี่ครับผม อ่าลูกเต็มต้นอ่าลูกเต็มต้นแน่นอนอยู่แล้วมะนาวนี่ครับผมอ่าลูกยังเล็กๆอยู่ อ่านี่นะครับผม แล้วข้างหลังก็จะมีบ่อน้ำให้นี่เลยครับ อ่าแล้วก็มีต้นไม้ก็จะมีมะม่วงให้อยู่สองต้นแล้วก็มะขาม อ่านี่ครับผม อ่ามะขามเปรี้ยวนะ อ่าแล้วเดี๋ยวไปดูหมุดกันอ่ามาดูบ่อน้ำอันนี้ให้เลยครับไม่ต้องขุดอ่าไม่มีแห้งนะครับ นี่ครับผมเอาไว้ใช้ทำการเกษตรอ่าอยู่ประมาณยี่สิบลองอ่านี่นะปักลงไปแล้วก็ใช้ไดโว อ่าหรือ submerse ตัวเล็กๆอ่าสูบขึ้นมาใช้ใน แปลงที่ดินของเรา อ่า ด้านข้างนี่ก็จะเป็นถนนสาธารณะอีกอ่าหนึ่งที่นี่ครับผมอ่าติดกันทั้งสองฝั่งเลย อ่านี่ครับผมตามที่เห็นนี้เลยนะอ่านี่สาธารณะอยู่ประมาณสี่เมตรอ่าแล้วหมุดเขตก็จะอยู่ อ่าเสาด้านหน้านี่เนื้อที่หนึ่งไร่เต็มเลยครับ อ่าพร้อมบ้านอีกหนึ่งหลังแล้วก็ location จัดเต็มนี่เลยครับทิวเขาทั้งหมดเลยด้านหลังนะเงียบสงบ อ่านี่ครับผมอ่าจัดตรงมาถึงต้นกล้วยนู่นเลยอ่าเนื้อที่กว้างขวางพอสมควรเลยครับผม อ่าน่าสนใจแล้วการเดินทางก็ สะดวกครับแปลงนี้นะ อ่าจาก ถนนหลักที่เข้ามาที่นำโชคอ่าไปเปิดให้ดูอ่าเปิดกล้องด้านหน้าอ่าตามนั้นเลยนะครับผมก็คือใช้ถนนหลักเส้นถนนหลวงแผ่นดินอ่าเป็นถนนหลวงชนบท สี่ศูนย์หนึ่งหก เข้ามา หนึ่งจุดแปด กิโล เข้ามาข้างในแปลงที่นี้ก็จะมีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางเนาะแล้วก็สถานที่ใกล้เคียงก็คืออำเภอจอมบึงอ่าอำเภอจอมบึงนี่ก็ ออกไปแค่เจ็ดกิโลเองครับผมอ่าไปเทศบาลจอมบึงมีทุกสิ่งให้เลือกสรรตรงนี้ครับ อ่าอยู่ใกล้ความเจริญด้วยแล้วก็เป็นบ้านสวนอ่าแปลงข้างๆกันก็จะเป็นสวนมะม่วง อ่าสวนมะม่วงแล้วก็ไม้ทั่วไป นี่ครับผมแล้วก็ลักษณะการใช้ชีวิตที่นี่ก็ชิวๆครับ อ่าเพื่อพักอาศัยอ่ ทิวเขาอากาศดีมากๆเลยยามเย็นนกบินกันเต็มเลย แล้วจากถนนเพชรเกษม ศาลากลางจังหวัดราชบุรีก็อยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเองครับผมแล้วก็จากกรุงเทพสายใต้ใหม่ปิ่นเกล้าก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกิโลนะแล้วก็อำเภอสวนผึ้งแหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่นี่เลยก็อยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลนะ แยกปากท่อวังมะนาวก็มาทางด้านนี้นะครับผมอยู่แค่ สี่สิบ กิโลหรือจะมาจากจังหวัดนครปฐม จังหวัดนครปฐมก็อยู่ที่ หกสิบเก้า กิโลครับแล้วก็ จะไปเที่ยวทะเล เที่ยวทะเลก็หาดชะอำใกล้ๆเลยครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแล้วก็อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออีกที่หนึ่งใกล้ๆก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ กิโลเองครับผม แล้วราคา แปลงนี้ก็ถือว่าถูกนะครับผมเจ้าของบอกขายไปที่ แปดแสนห้าหมื่น ครับพร้อมโอน แปดแสนห้าหมื่น พร้อมโอนให้ทุกอย่างเลย ตรงนี้ก็ถือว่าเข้ามาปุ๊บก็สามารถปรับปรุงพื้นที่ ได้เลยอยู่ได้เลยอยู่อาศัยได้เลยครับผม แล้วก็มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวไม่เหงานะ แล้วก็บ้านก็ยังอุดม ขอโทษยังสมบูรณ์อยู่ อ่าเนี่ยครับผม อ่าแล้วก็ นี่แปลงติดกันก็เพื่อนบ้าน อ่านี่ครับผม อ่าถ้าสนใจยังไงก็อ่าให้นำโชคพาเที่ยวพาชมได้เลยครับแปลงนี้นะอ่าอยู่ในเขตอำเภอเมืองด้วยครับผมอ่าที่ตั้งของที่แปลงนี้ก็ตำบลน้ำพุนะเขตอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรี อ่าอยู่ในเขตอำเภอเมืองกับอ่าที่ดินราคาประมาณนี้ถือว่าไม่แพงเลยครับผม อ่าสวยนะดินพวกนี้จะเป็นดินแดงๆอ่าปลูกได้ถึงทุเรียนเลยอ่าดินพวกนี้จะชื้นไม่แฉะนะระบายน้ำได้ดีน้ำไม่ท่วมครับไม่ต้องกลัวเลย อ่าแล้วก็ลักษณะความเป็นอยู่ก็ จะเป็นประมาณนี้เลยอ่าชิวๆอ่ะ เรื่อยๆอ่าอยากทำอะไรก็ทำที่นี่นะครับผมในเขตของเราแล้วเนื้อที่ก็กำลังดี อ่ายังไงนำโชคก็ฝากด้วยอ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อ่ากดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้นำโชคด้วยครับนำโชคจะพยายามนำเสนออ่าที่ดินบ้านพร้อมที่ดินแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ต่างๆในราคาที่จับต้องได้นะยุติธรรม มานำเสนอพาเที่ยวพาชมอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อ่าอย่างนี้ก็ ขอบคุณครับ